สวัสดีครับหมอตู่-จักรรินทร์ครับ
จ้ะ
มาดูเคสน้องฝนเนาะเคสที่ตัวเล็กของเรานะครับน้ำหนักแค่37กิโลนะครับตัดแผลปานนมไปที่3สัปดาห์ละ
ค่ะ ค่ะ 3 อาทิตย์นะคะ ก็คือเป็นการผ่าตัดตัดหน้าอกซ่อนแผลไร้ถุงระบายเลือดเนาะหมอเนาะเคสนี้ตอนที่หมอตรวจหน้าอกอะค่ะก่อนการผ่าตัดเขามีถุงน้ำมีซีสต์มีอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่
อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ
จำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจ
ก็มีคนไข้หลายๆท่านก็ถามว่าถ้าเกิดมีปัญหาตรงเนี้ยหมอตู่จะตัดออกไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซีสต์กับถุงน้ำเนาะถ้าสมมติว่าจะเป็น
จ้ะ
trans man แล้วมันไม่ได้มีสายเป็นมะเร็งนะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นซีสต์ถุงน้ำเนื้องอกไม่ได้มีสายเป็นมะเร็ง ถ้าจะตัดหน้าอกแล้วไม่จำเป็นต้องไปตัดออกก่อนเพราะตัดหน้าอกก็ได้แผลเดียวเลยนะครับสมมติว่าเราไปตัดแผลเงี้ยถ้าเราไปผ่าที่อาจจะได้แผลเพิ่มขึ้นเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะแล้วโอกาสที่แบบจะได้แผลเล็กมีน้อยด้วยไหมคะหรือว่ามันก็จะเป็นรอย
ก็เป็นตั้ง ไม่เกี่ยว อาจจะได้แผลเล็กแล้วไม่มีรอยเพิ่มแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องรอยเพิ่มนะคนชอบมีแผลเยอะโอเคตัดไปก่อนได้เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเพราะว่าการตัดเต้านมออกเนี่ยพวกนี้ออกหมดอยู่แล้ว
ก็คือถ้าเกิดแบบคนไข้ที่มีซีสต์มีปัญหากังวลว่าอุ๊ยซีสต์เต็มหน้าอกเลยมีถุงน้ำ
ถ้าบางคนเขาอาจจะมีอาการเช่นเจ็บบ้างปวดบ้างเยอะเนาะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะตัดหน้าอกโอเคถ้ามันรบกวนกับชีวิตมาก็ไปตัดออกก่อนได้
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ถ้ามีแผนอยู่แล้วหรือสามารถลัดแบบแผนชีวิตตัวเองมาตัดหน้าอกได้
ใช่ คือถ้าพร้อมที่จะตัดเต้านมอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นใช่แต่บางคนยังไม่พร้อมที่จะตัดเต้านมไงโอเคถ้ามีปัญหาก็อาจจะต้องไปตัดออก
มาตัดเถอะอะไรเงี้ยเนาะ ค่ะ ค่ะการที่ตัดก่อนก็คืออาจจะมีรอยแผลเป็นอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะหมอ
ข้อเสียเดียวใช่มันมีแผลเพิ่มมันมีแผลเพิ่มบางทีเราไปตัดเงี้ยเรามีแผลเพิ่มบางทีมันติด เป็นรอยยับหรือว่าใช่แล้วเวลามันหายเงี้ยบางทีพังผืดมันยึดกว่าไก่แผลเป็นลงข้างล่างก็เป็นรอยติดรอยล้างรอยอะไรได้
อ๋อ อาจจะได้ผลลัพธ์หน้าอกอาจจะไม่สวยพอใช่ไหมคะหมอ ค่ะเหมือนที่หมออธิบายเรื่องพังผืดไปเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะเรามาดูเคสนี้กันว่าสำหรับเคสตัวเล็กๆ BMI ค่อนข้างน้อยน้ำหนักตัวค่อนข้างน้อยมากๆในมือของหมอตู่มันยากอะไรตรงไหนนะ
ให้ดูไง แค่นี้เต้านมเนี่ยไม่ได้ตัดยากนะครับแต่ความยากอยู่ที่
ค่ะ เขาหายช้าด้วยไหมคะหมอ
ไม่คน ตัวผอม ออกนิดเดียวไม่ได้เห็นผิวบางตัวผอมผิวบางเห็นไหมครับเห็นที่โครงทุกซี่เลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่งตัดใหม่เนาะหมอเนาะ
ใช่เพราะนั้นถ้าตัดแล้วไม่เรียบนะครับเต้านมไม่หมดเนี่ยเห็นรอยสะดุดแน่นอน
จ้ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ให้ดูที่3 สัปดาห์เห็นไหมเริ่มขยับได้ละพวกนี้มันจะไม่มีพังผืดติดเลย
ค่ะ ค่ะ
พังผืดหลังแทบไม่มีเลย
อันนี้ก็คือเขาไม่ต้องนอนติดเตียงพักฟื้นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เรียบหมดทุกอย่างทุกจุดพวกนี้อย่างที่บอกแบบ
ไปทำงานได้หมด
ผิวบางมากเพราะนั้นถ้าตัดแล้วมันมีรอยที่ไม่เรียบสะดุดนิดเดียวเราเห็นเป็นก้อนออกมาทันทีเลย
ค่ะ ค่ะเคยมีคนไข้เขา inbox เข้ามาถามหมอตู่ค่ะแบบให้ดูเคสแบบเนี้ยแต่เป็นที่อื่นเนาะตัดเสร็จปุ๊บไม่ถึงเดือนหรือ2-3อาทิตย์เนี่ย ปานนมหัวนมดำหมดเลยเขาเข้ามาถามหมอตู่ว่าอันนี้จะแก้ไขยังไงทำยังไงคะหมออะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยใช่ใช่ใช่ อย่างเคสอย่างเงี้ย เห็นไหมครับบางมาก
ของน้องไม่ได้เป็นอะไร
เพราะนั้นเลือดไปเลี้ยงหัวนมเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
เพราะนั้นโอกาสที่หัวนมจะขาดเลือดเนี่ยค่อนข้างสูง
อันนี้คือปกติเนาะหมอเนาะ
อันนี้เรียบร้อยดีปกติ
ไอ้ซิบๆข้างๆแค่หมอเพิ่งตัดไหมไป
อ๋อนี่เพิ่งลอกสะเก็ดเข้า
<laughs> โอเคค่ะก็แค่3อาทิตย์สวยแบบนี้แล้วก็ถ้ามีทรายที่แบบเวลาคนไข้ตัดหน้าอกจากที่อื่นอะไรเงี้ยสังเกตว่ามันจะผิดปกติคือรอยดำๆปานนม
ใช่ อ๋อถ้าปานนมมันตายใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันขาดเลือดอ่ะมันเห็นแต่3 วันหลังผ่าตัดละว่ามันขาดเลือดคราวนี้มันจะขาดแบบชั่วคราวแล้วกลับมาได้หรือว่าจะขาดแบบถาวรหรือไปจนดำเลยอันนี้แล้วแต่
อ๋อ ค่ะ ก็ต้องให้แพทย์ผู้ทำการผ่าตัดรักษาไป
ใช่ส่วนใหญ่สมมติถ้ามันขาดเลือดสมมติขาดเลือดจริงนะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วเรา เปิดแผลดูเนี่ยเราเห็นที่ 3-5 วันเนี่ยที่มันยังไม่ตายสนิทอ่ะ
จ้ะ ค่ะ
มันมีวิธีที่จะแก้ไขไม่ให้มันกลายไปเป็นตายทั้งหมดของหัวนมได้เพราะนั้นที่พวกนี้ต้องดูแลละเอียดอย่างเคสอย่างเงี้ยเล็กตัวเล็กเนี่ยอันตราย
ค่ะ 3 อาทิตย์แบบนี้เขายกแขนได้หรือยังคะหมอ
ยกได้นะยกเลย
ยกโชว์หน่อยได้ไหมคะสุดเลย
จะติดนิด
เพิ่งตัดเพราะเขาไม่ได้ยกมานานใช่ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าถึงจะใช้ได้ปกติหมดทุกอย่าง
ค่ะก็คือหมอก็จะดูแลคนไข้ทุกคนเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่
หลังการผ่าตัดศัลยกรรมทุกประเภทเนาะลงมีดปุ๊บไม่ว่าจะศัลยกรรมความงามหรือการรักษาโรคก็คือโอกาสเกิดพังผืดมันมีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะเหมือนที่หมอบอก
พังผืดมันเกิดขึ้นทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเป็นพังผืดแบบที่เราต้องการหรือว่าเป็นพังผืดที่มันเกิดผลแย่เนาะอย่างในจมูกเนี่ยอาจจะบิดเบี้ยวจมูกโตได้เพราะนั้นพังผืดถ้าเราควบคุมมันได้ดีมันเป็นประโยชน์แต่ถ้ามันควบคุมไม่ได้หรือไม่เกิดปัญหาเนี่ยมันกลายผลเสียทันที
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะก็ใครสนใจปรึกษาหมอตู่ได้เนาะก่อนที่จะจบคลิปหมอชนหมัดกับน้องหน่อยค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ